สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางช่องฮันนี่ศรีวิไล Family ด้วยนะคะ พี่น้องคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้ฮันนี่สิมาเฮ็ดสังขยาฟักทองค่ะ แม่นบ่ค่ะ เขาเอิ้นว่าสังขยาฟักทองบ่ ตอนนี้ฮันนี่ก็หาแต่ปาดเอาฝาเพิ่นออก แล้วก็สิเอาในเพิ่นออกค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดสองหน่วยค่ะ มื้อนี้เฮ็ดไว้ให้พ่อภูกับแม่ผึ้งนะคะ เพราะว่ามื้อวานนี้ มื้อก่อนที่ฮันนี่เฮ็ดน่ะ อีพ่อเพิ่นบ่อยู่ค่ะ พ่อไปคุมน้องปรารถนาร้องเพลงสาวคำม่วนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดท่าอีพ่ออีแม่ค่ะ เฮ็ดสองหน่วยเลยพี่น้องค่ะ มาลุ้นกันเบิ่งค่ะว่าสิกินได้บ่ แต่ว่าฮันนี่กำลังสิเอาในเพิ่นออก ตอนนี้กำลังสิเอาออกค่ะ มาลุ้นกันเบิ่งค่ะ ฮันนี่ขอไปเอาในเพิ่นออกก่อนเด้อ แล้วก็สิมาดังไฟค่ะ นึ่งไฟ นึ่งอันเตาถ่านเอา ก็นึ่งไฟนั่นตั่วเนาะ นึ่งเตาถ่านเอาค่ะ เดี๋ยวฮันนี่เอาในมันออก ในมันก็สิเอาไปไว้ปลูกค่ะ ไปไว้เฮ็ดพันธุ์บ่ เนี่ย หลังจากที่เอาเม็ดออกแล้วนะคะ เอาเม็ดเอาในเพิ่นออกแล้ว ฮันนี่ก็เอามาล้างค่ะพี่น้อง ล้างแล้วก็เอามาปิดฝาไว้ บัดนี้ฮันนี่ก็สิไปเฮ็ดไส้เพิ่นได้บัดทีนี้ เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ สังขยาใส่ค่ะ ไปตีไข่ใส่กะทิใส่น้ำตาลนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิเอามาใส่ แล้วก็สิเอาไปนึ่งค่ะ ไปดูกันเลย มาค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เสี่ยงชีวิตมากนะคะ เป็นขั้นตอนที่ฮันนี่สิมาเฮ็ดไส้ อุ้ย มาเฮ็ดสังขยาค่ะ ฮันนี่ก็สิใส่ไข่นะคะ อัตราการส่วนนั้นก็กะเอาค่ะพี่น้องว่ามันสิพอบ่ ใส่ไปเลยค่ะ แต่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวกรมอนามัยเพิ่นสิเข้า เนี่ย ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าฮันนี่เฮ็ดสองหน่วย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่มันพอ ฮันนี่สิใส่ไข่แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็ตีพร้อมกันค่ะ ให้ไข่กับน้ำตาลเข้ากัน ให้น้ำตาลมันละลายไปนำหั้นล่ะค่ะ คุณยายบอกนะคะ ตีน้ำตาลทรายกับอันนี้ใส่กันก่อน เกลือกับกะทิฮันนี่จะเอาไว้ใส่ตอนท้ายนะคะ แล้วก็จั่งสิเอามะกอกใส่ ตอนนี้ตีกันกับ เอาไข่กับน้ำตาลตีกันก่อน การกะไม่มีการตายตัวนะคะ อันนี้คือไข่ นี่ๆๆ เห็นบ่ โอ้ย เหี่ยซะเนาะ เหี่ยซะเนาะ ตีไปเลยค่ะ ตีไปจะเข้ากับน้ำตาลใส่อีก มันหวาน ก็ใส่ไข่ใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วค่ะ ที่ไปท้ายเบิ่งนะมันมีหยังดอกกลุ่มมันไม่ไปสิลงเดี๋ยวพวกเซฟกระทะห่างมันสิว่า คือบ่ใส่อันนี้แน่คือบ่ใส่อันนั้นแน่นั่นนะเนาะก็หัดแต่เฮ็ดแหน่ กรอกค่ะ กรอกใส่ให้มันเต็มนะคะแล้วก็สิไปดังไฟก่อไฟแล้วก็เอาขึ้นซึ่ง หนึ่งค่ะที่นี่ อร่อยอร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้นะคะ ต้องรอชิม ต้องให้อีพ่อมาชิมค่ะ กับตะหวังนะคะตะหวังกับยายรุ่นชิม หลานเห็ด กรอกให้มันเต็มเลยนะคะ แล้วก็ไฟก็ต้องแห้งค่ะตอนมื้อนั้นฮันนี่เฮ็ดอันตอนที่ทำครั้งแรกอะฮันนี่ใส่ไม่เต็มอะ มันก็เลยบ่งามปานใด ตัว นึ่งฟักทองสังขยา ฮันนี่สิเฮ็ดฟักทอง ตากินข้าวหรอบ่ ว่าสิเฮ็ดแต่คืนแล้วยานบ่ได้กิน แม่นตากินแล้วบ่แซ่บบ่ เมื่อวานนี้เฮ็ดไปใส่บาตร แม่นจ้ะไข่ไก่ แม่นกับกะทิ หนูใส่ไข่หน่อยมันก็เลยเป็นแนวนั้น ไฟติดแล้วก็เอาวางเลยนะคะ เอาควันใส่ตะข่อยแท้ เรียบร้อยไปเอาฝามาปิด ดังไฟติดแล้วก็เอาซึ่งมาวางลงค่ะ แล้วก็เอาน้องฟักทองของเราวางลงไปแล้วก็นึ่งนะคะ มาเบิ่งอีกทีตอนสุกเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบัดทีนี้ <laughs> มันสุกแล้วค่ะ ตอนนี้มันก็สุกแล้ว แต่ว่ามันหน่วยใหญ่น่ะมันแตกแหม อันนี้เอาไว้เฉยๆหรอก ตักออกไปให้ตาชิมแล้วมันก็อร่อยอยู่ แต่ว่ามันแตกนะคะพี่น้องคะ บัดทีนี้ขอบพระคุณ โอ้ย พี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งน้องแตก น้องแตกแบบนี้แหม ฮันนี่ก็เลยตักออกมา แต่ฮันนี่ชิมแล้วมันอร่อยอยู่นะคะ แต่ลูกนี้เอาไว้ให้พ่อชิมตอนเย็นค่ะ หน้าตามันก็เป็นตากินอยู่ แต่ว่าน้องแตก เพราะว่าน้องลูกใหญ่ค่ะพี่น้อง อ้าว ไปละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เข้ามาเบิ่ง ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ก็แล้วกันค่ะ ว่าคลิปหน้าฮันนี่สิเฮ็ดอิหยังต่อไปค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย